สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็พบกับอ่านรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมว่าจะมารีวิวสินค้านะครับผมว่าสินค้าวันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกับสินค้ามือสองนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมอ่าสวัสดีครับผม อ่าช่างบัตรนะครับผมสวัสดีครับผมสุรศักดิ์ไตรจักรนะครับผมสวัสดีครับผมอ่า จีรศักดิ์นะครับผมใจคงนะครับผมแล้วก็ ณทีนะครับผมดีบุญเรืองนะครับผมแล้วก็ ออแบงค์นะครับผมอนันต์ซาวนะครับผมออฟนะครับผมน้องแฝดซาวนะครับผมแล้วก็เบิร์ดไฟชึ่งอุตรดิตถ์นะครับผม สนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมก็มาชมสินค้ากันได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาชมสินค้านะครับผมวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกับนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมดอกกิฟนะครับผมหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์มีอยู่สิบสองดอกนะครับผมสวัสดีครับผมพี่ธีรพัฒน์นะครับผมแล้วก็ อีกยี่สิบเจ็ดท่านนะครับผมที่เข้ามาชมนะครับผมแล้วก็จะเป็นดอกของดอกกิฟนะครับผม หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผมมีอยู่สิบสองดอกนะครับผมเดิมๆนะครับผมไม่เคยซ่อมนะครับผมหรือท่านไหนนะครับผม อยากแลกนะครับผมตีเทิร์นนะครับผมก็เอา สินค้าอื่นๆนะครับผมว่าจะเป็นพวก power หรือดอกลำโพงเป็นโครงปั๊มนะครับผมมาแลกเป็นโครงหล่อก็ได้นะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามมันได้นะครับผมอยู่ คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมสวัสดีครับผมมนัสนะครับผมการไฟฟ้าแล้วก็อีก สี่สิบสามท่านนะครับผมที่เข้ามาชมสินค้านะครับผม หรือ มีอยู่สิบสองดอกนะครับผมดอกกิฟนะครับผมหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผมแม่เหล็ก สองชั้นนะครับผม ราคานะครับผมดอกละ สามพันเก้าร้อย นะครับผมมาเลือกดูได้นะครับผมอ ชอบดอกไหนนะครับผมอยากได้ตัวไหนนะครับผม มาแลกได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวพาชมนะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ฟังเพลงไปก่อนครับ สวัสดีครับผมวงดนตรีนะครับผมแล้วก็ทัศนพงศ์นะครับผมตุลาซาวนะครับผมอ่ากรุงเก่ามิวสิกนะครับผม ที่เข้ามาชมสินค้านะครับผมห้าสิบแปดท่านนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสิบสอง โมมี่ครับผมไม่มีเลยไม่มีเลยครับผม มาชมสินค้านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมวันนี้นะครับผมอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกับสินค้ามือสองนะครับผมกับร้านศักดิ์ทัดซาวนะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม สินค้าว่ามีอะไรบ้างก็กดติดตามไว้นะครับผมเผื่อสินค้าโดนใจนะครับผมเป็นของอ่า อื่นๆนะครับผมหรือท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นดอกกิฟนะครับผมหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผม ภาพบอชัดภาพบอชัด สัตว์บอครับผม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผมก็จะเป็นของกิฟนะครับผม มีอยู่สิบสองดอกนะครับผมเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับผมภาพแตก แตกแบบใบนอกครับเนาะ แบบหนึ่งนะครับเด้อ ชัดยังครับผมชัดยังนอ สวัสดีครับผมบอยนะครับผมแล้วก็รถแห่นะครับผมดีเจบ่าวชัยขวัญใจนะครับผมเม ออกค่ำนะครับผมชัดบ่ครับชัดบ่ครับผม ภาพชัดยังนอครับภาพชัดยังนอ สายเหลืองสวยๆครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของดอก Accord นะครับผม ดอก Accord ก็มีอยู่สองดอกนะครับผมแล้วก็จะเป็นของดอก เอ็น พี อี นะครับผม เอ็น พี อี หรือจะเป็นของกิฟนะครับผมมีอยู่สิบสองดอกนะครับผมดอกละ สามพันเก้าร้อย นะครับผมสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามสอบถามกันได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมสนใจตัวไหนนะครับผมรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผม หรือจะเป็นของดอก Nexon นะครับผมมีอยู่สองดอกนะครับผมหรือจะเป็นของ Audio Device นะครับผมสองสองสี่สองนะครับผมดอก Soundtech นะครับผม หรืออื่นๆนะครับผมก็จะเป็นพวกโครงปั๊มก็มีนะครับผมเดี๋ยวพาชมนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมว่า หรือท่านไหนสนใจนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมกับสินค้ามือสองนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมของวันนี้นะครับผม สวัสดีครับผมบอยนะครับผมแล้วก็ เป้าแปะนะครับผมอยู่นัก ก็จะมีนะครับผมสินค้าวันนี้นะครับผมก็จะเป็นของดีเทคนะครับผม สองพันสี่ร้อย นะครับผมก็จะเป็นของอะตอมนะครับผม สามพันสองร้อย แล้วก็ ทับนะครับผมเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับผมมีอยู่สี่แท่นนะครับผมเดิมๆไม่เคยซ่อม สวยครับผมอขอบคุณครับผมเฮียแกเพชรบุรีนะครับผมขอบคุณครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของ ไอ หกพัน นะครับผม ไอ หกพัน นะครับผม สวยๆนะครับผมสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผมมีอยู่สี่แท่นนะครับผมห้าแท่นครับ หรือจะเป็นของอ่า My เอ็น พี อี นะครับผม H ดอนเมืองชัดเจนขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม ก็จะเป็นของ Pro Eurotech นะครับผม Pro Eurotech มีอยู่สองแท่นหรือจะเป็นของ My เอ็น พี อี นะครับผมสวัสดีครับผมอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ ซาบอยนะครับผมดอนเมืองนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของอ่า เอ็กซ์ แอร์ นะครับผม เอส เอ อี ก็จะมี พี เอ็ม ห้า แล้วก็ พี เอ็ม อ่า แปดจุดห้า นะครับผมแล้วก็ เอฟ เอ นะครับผมแล้วก็จะเป็น ของอ่า Maximum นะครับผม สามพันหกร้อย นะครับผมรุ่น สามพันหกร้อย นะครับผม แล้วก็จะเป็นของอ่า Microtech อ่า จี เอ็ม สี่ นะครับผม เก้าร้อย ดี ที ดี เค นะครับผม แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับผมแล้วก็ Microtech สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับผม สี่ Channel นะครับผมขอบคุณครับผมบัตรบัตรนะครับผม ขี่ผ่านก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้ากันได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมจับพิกัดได้เลยนะครับผมข้างวัดเกิดการอุดมนะครับผมถึงวัดเกิดก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ว่าเส้นทางอยู่ตรงไหนนะครับผม หน้าลายนะครับผมก็จะเป็นของอ่า เอ็น พี อี สี่ร้อย วัตต์นะครับผมมีอยู่สองตัวแล้วก็โฮนิกนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับผมหรือจะเป็นของมิวสิกนะครับผม หนึ่งร้อยวัตต์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ข้างบนนะครับผมตัวนี้ตัวละพันห้านะครับผมหน้าลายเหมือนกันนะครับ ของซาวมิลานครับผม เล่น แฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับผมการ์ดนะครับผมมี ช่องไมค์ด้วยนะครับผม สองตัวนะครับผม จะเป็นวิทยุก็ได้นะครับผม เสาก็มีครับ นี่ครับ จับวิทยุได้ครับผม ขอบคุณครับผมอาจารย์บัญญัตินะครับผม เสาก็ได้ครับผม จับวิทยุได้สบายครับผม พันหาครับผมตัวบนนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม สินค้าต่อไปขอบคุณครับผมพี่อาทิตย์นะครับผม Sound Audio นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ แอล สองพันสี่ นะครับผม แอล สองพันสี่ อยู่ที่ราคา เก้าพัน นะครับผมแล้วก็จะเป็น เอส เจ็ดร้อย นะครับผม อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผมหรืออื่นๆก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับผม สินค้าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นของ Power นะครับผม Music แล้วก็ Singineva นะครับผม Singineva ก็จะมี หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม Music ก็จะมี สองร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมเป็น MOSFET เค หนึ่งเจ็ดหก นะครับผม ไมลอยตัวนี้นะครับผม เอ็ม ยู สิบหก นะครับผมใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับผมผมขายให้ให้ราคา volume high อ่านะครับผมตัวนี้นะครับผม เอ็ม ยู สิบหก นะครับผมของอ่าโปรพัทนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านไหนนะครับผมที่เข้ามาชมนะครับผมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมกล่องก็ สวยๆนะครับผม ไม่ลอยนะครับผมเป็นของอ่า โปรพัทนะครับผม M ยู เอ็ม สิบหก นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม นี่ครับผมกล่องครบนะครับผม สวยๆครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใหม่กว่านี้ก็มือหนึ่งเท่านั้นแหละครับผมนี่ครับผมถุงครบนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับผม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับผมราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับผม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับผมท่านไหนอยู่จังหวัดไหนก็ส่งได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผม เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับผม เอาจริงวะเนาะ สินค้าต่อไปนะครับผมว่าจะ สินค้าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นของ ห้าพัน อาร์ เอส นะครับผมก็จะเป็นของอ่า สามพันหก อาร์ เอส นะครับผมตัวนี้นะครับผม ห้าพัน อาร์ เอส นะครับผมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมแท่นละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมเดิมๆสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผมใช้งานปกตินะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้หรือมาทดสอบเสียงกันได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม หรือท่านไหนนะครับผมจะแลกตีเทิร์นนะครับผมก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผม มี power วัตต์เล็กๆนะครับผมจะเป็น เปลี่ยนเป็น power วัตต์เยอะๆนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของอ่าสามพันหกนะครับผม อาร์ เอส นะครับผม มีอยู่สองแท่นนะครับผมแท่นละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกับสินค้ามือสองนะครับผมเดี๋ยวผมลงหน้าเฟซนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม บางทีผม สวัสดีครับผมเอ๋รามอินทรานะครับผม นั่งรอไม่ลอยก็ไม่เอาไม่มาเอาสักทีนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับผมก็จะมีสายอนาล็อกเยอะนะครับผม ก็จะเป็นของอ่ากันหอนนะครับผมคอมเพรสเซอร์นะครับผม gate นะครับผมปี ก็จะเป็นของไอ อืมครับผม หรือท่านไหนสนใจนะครับผม เป็นพวกปีนะครับผมใครสนใจปีนะครับผมให้ราคาถูกๆนะครับผมมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับผมให้ราคาถูกๆไม่ถึงพันแน่นอนนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกสายแท้นะครับผมอนาล็อกนะครับผมจะเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรนะครับผมตัวนี้นะครับผม ถ้าคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ตัวละ สามพันห้าร้อย นะครับผม อี คิว อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผมมีอยู่สองตัวนะครับผม quad ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผมเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับผม ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมหรือจะเป็นของ ที เค นะครับผมก็จะมีของ แปดร้อยวัตต์แล้วก็ สองพันสี่ร้อย นะครับผม เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับผม สามพันหกร้อย วี แซด นะครับผมมีอยู่ห้าแท่นนะครับผม สวัสดีครับผมที ทีลารัตน์นะครับผมพี่พนมนะครับผมแล้วก็ ช่างลุ้นนะครับผมช่างลุงช่างรุดนะครับผมงานเหล็กนะครับผมแล้วก็แช็คชาวนะครับผม แล้วก็เซตาหรือจะเป็นของอ่าพวก power นะครับผมบอร์ดไฟก็มีนะครับผมบอร์ดไฟก็ยังอยู่ที่ประมาณสี่ตัวนะครับผมมีอยู่สี่ตัวนะครับผม power ก็จะมีของโป้นะครับผมอยากได้ครับผม ทักเข้ามาได้ด้วยครับเบอร์สนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผม อ่า power นะครับผมก็จะเป็นของโปยูโรเทคนะครับผม โอ้ยขออภัยนะครับเบอร์ของทาดานะครับผม ทาดานะครับผมโป สิบห้าจุดห้า นะครับผมแท่นละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมมีอยู่สองแท่นนะครับผม แล้วก็จะเป็นของ เอ็น พี อี เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมมีอยู่สองแท่นนะครับผมแล้วก็จะเป็นของ C สองพันสองร้อย มีอยู่หนึ่งแท่น แล้วก็จะเป็นของ C สามพันหกร้อย นะครับผม เอ็น พี อี สามพันหกร้อย เอช นะครับผม มีอยู่หนึ่งตัวนะครับผมอย่างละหนึ่งตัวนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับผมก็มาชมสินค้ากันได้นะครับผมหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมส่งได้ต่างจังหวัดก็ส่งได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมเช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับผม Power ก็จะเป็นของ Modify นะครับผม พี เอ็กซ์ เอส สองพันสองร้อย แล้วก็ พี เอ็กซ์ แอล สี่พันแปดร้อย นะครับผม แล้วก็จะเป็นของ Cerwin หรือ Cerwin นะครับผม ห้าพัน นะครับผม แล้วก็จะเป็น Audio Center นะครับผมมีอยู่หนึ่งตัวนะครับผมสนใจตัวไหนก็รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผมมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของไอ้คอร์สสองทางสามทางแท้มหาจักรนะครับผม อี คิว สองสองสามหนึ่งนะครับผม มีนะครับผมให้ ลูกค้าได้ชมนะครับผมขี่ผ่านก็แวะมาชมสินค้ากันได้นะครับผมไม่ซื้อไม่ว่านะครับผมมาชมสินค้ามาคุยกันก่อนได้นะครับผม อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม ก็จะมีของคอมเพรสเซอร์ของปลั๊กไฟนะครับผมคอร์สนะครับผมเอฟเฟกต์นะครับผม สินค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับสินค้ามือสองนะครับผม กับนรัญศักดิ์ทัดซาวนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อท่านสนใจนะครับผม ก็จะได้ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นว่ามีอะไรบ้างนะครับผมว่าสนใจนะครับผมก็จะติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับผม ที เค แปดร้อยจักบาทครับผม หกพันห้าร้อยครับผม เอ เจ นะครับผม เก้าพันห้าร้อยนะครับผมสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผม ปลั๊กไฟจักบาทครับผมปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟของหู้นี้เข้าเก้าร้อยครับ เก้าร้อยครับผม ข้างนอกนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวพามาชมนะครับผม จะเป็นของดอก ไอ เอ็ม เอส นะครับผมดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมมีอยู่หกดอกนะครับผม เดิมๆนะครับผมไม่เคยซ่อมนะครับผมหรือจะเป็นของแหลกนะครับผม เดิมนะครับผม สภาพยังสวยครับผมเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับผมหรือจะเป็นของแหลกนะครับผมแหลกก็จะมีของ สอง ยู แล้วก็ สี่ ยู สาม ยู นะครับผม หรือจะเป็นคอมแพคหรือ อ่าไฟเบอร์นะครับผมเอาละครับ ตามหลังคานะครับขึ้นไม่ได้ครับสุดแล้ว เยอะจัดนะครับผมสนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม อดอกลำโพงก็จะเป็นของอ่า สิบห้านิ้วก็จะเป็นของไอ้ค่านี้นะครับผมเจ็ดห้าศูนย์ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับผมสิบห้านิ้วก็จะมีของ สามร้อย เอส นะครับผม สามร้อย เอส นะครับผมมีอยู่สี่ดอกนะครับผมดอกล่างก็มีนะครับผมคว่ำกันไว้นะครับผมคว่ำไว้นะครับผมสามร้อย เอส นะครับผม สิบห้านิ้วนะครับผมสิบสองนิ้วก็จะเป็นของดอกไอ้บ้านะครับผมก็มีนะครับผม จะเป็นดอกไอ้ไทเกอร์สิบแปดนิ้วของ เอ็น พี อี นะครับผมหรือจะเป็นของดอกไอ้รังสรรค์นะครับผมมีอยู่สองดอกนะครับผม จะเป็นของตู้เบสนะครับผมก็มีนะครับผมให้ลูกค้าได้ชมนะครับผมก็ขี่ผ่านก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้ากันได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมตู้นะครับผมตัวนี้ ตู้ของ เอ เจ นะครับผมสิบห้านิ้วนะครับผมแท้นะครับผมใบละ สามพัน บาทนะครับผมมีอยู่แปดใบนะครับผม แลก เอ็น พี อี มีไหมไม่มีครับผม เอ็น พี อี มีแต่รุ่นของ เอ็น ที เอส นะครับผมเยอะนะครับผมตอนนี้นะครับผม ตู้ เอ เจ นะครับผม พี เอส สิบห้านิ้วนะครับผมใบละ สามพัน นะครับผมมีอยู่แปดใบนะครับผมสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมรับแลกตีเธอกันได้ทุกตัวนะครับผมมีอยู่แปดใบนะครับผมท่านไหน ขี่ผ่านนะครับผมก็แวะมาชมสินค้ากันได้นะครับผมหรือจะเป็นของตู้ไพศาลนะครับผมร้อยเอ็ดนะครับผมหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมมีอยู่สองใบนะครับผม ใช้งานน้อยมากนะครับผมท่านไหนสนใจก็แวะมาชมสินค้ากันได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีและเครื่องปรุงจักบาทครับผมตัวใดนอกครับนอกจากยู่ครับเดี๋ยวเบิ้งหน้าเฟซผมเด้อเดี๋ยวผมสิ อ่าทายลงหน้าเฟซให้กะทักเข้ามาได้ครับผมเดี๋ยวผมลงหน้าเฟซในอีกที่ว่า มีหยังแน่นะครับผมของมื้อนี้เขามีหยังแน่กะสีลงหน้าเฟซให้ครับผมกะทักเข้ามาได้เลยครับผมวงเข้ามาได้เลยอ่า วงได้เลยนะครับผมว่าสนใจตัวไหนดูหน้าเฟซได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของตู้นะครับผม บี พันนะครับผมใบละ สองพัน นะครับผมมีอยู่หกใบนะครับผม มีอยู่หกใบนะครับผม แต่แกงตัดนะครับผมหรือจะเป็นของเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบ สวยๆนะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมขี่ผ่านก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้ากันได้นะครับผม หรือจะเป็นของตู้ เอ็ม บี เอ นะครับผมตู้สิบห้านิ้วลูกค้าซื้อมายังไม่ทันใช้งานเลยนะครับผมคู่ละ แปดพันห้าร้อย นะครับผมหรือจะเป็นของตู้เบสนะครับผมสิบสองนิ้ววอยสี่นิ้วตัวนี้ขอแจ้งราคา ที่หลังนะครับผมจำไม่ได้นะครับผมก็ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของ ตู้เจบินนะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับผมไม่อัดแท้นะครับผมขอบยางนะครับผมหูเหล็ก มีอยู่สี่ใบนะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับผมอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมมีฟิลเตอร์นะครับผมให้นะครับผมครบนะครับผมมีอยู่สี่ใบนะครับผมคุ้มแน่นอน ครับผม ท่านไหนสนใจนะครับผมตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับผมศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ติดตามสินค้าไว้นะครับผมเผื่อสินค้าโดนใจก็จะติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับผม สอง ยู มั้งครับตัวนี้ สอง ยู นะครับผมตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมนี่ครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับผมศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผม เอ็น พี อี ครับ สอง ยู ครับผม เอ็น พี อี ด้วยครับเด้อสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวพาชมข้างในนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับ สินค้าของวันนี้นะครับผม ให้สินค้าได้ชมนะครับผม บางทีผมไลฟ์อาจไม่ทั่วถึงนะครับผมก็ขออภัยนะครับผม บางทีก็ดูหน้าเฟซผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมลงให้อีกทีให้ลูกค้าชมนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมกับสินค้าวันนี้นะครับผม เดี๋ยวดูหน้าเฟซอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมลงย้ำให้ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้ง ชมอีกทีว่ามีอะไรบ้างนะครับผมว่าจะเป็นของทาร์ปของ Vortex นะครับผม เอ็น พี อี เอฟ เอ นะครับผมทาร์ปก็จะเป็นของ Atom นะครับผม ดี เทค เก้าสี่ศูนย์สอง แล้วก็ ไอ หกพัน เอ็น พี อี ก็จะมี ซี สองพันสอง เอช สองพันหก นะครับผม ซี สามพันหก ซี สองพันสอง เอส เอ อี ก็จะมี พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม ห้า แล้วก็ แปดจุดห้า นะครับผม เอฟ เอ ก็จะเป็น ของอ่าสามพันหกนะครับผมแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับผมก็มีนะครับผม พวกหน้าลายต่างๆก็มีนะครับผมอ่า ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับสินค้ามือสองนะครับผมก็จะจบการไลฟ์สดนะครับผม อ่าก็ไว้กันอ่าไว้ดูกันอีกหน้าเฟซอีกทีนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผมมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็โทรเข้ามาแลกตีเทิร์นกันได้นะครับผมอ่าสนใจตัวไหนนะครับผมศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผม อ่าอยู่ข้างวัดเกิดการอุดมนะครับผมจับพิกัดได้เลยนะครับผมอ่าศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับผมกับนรัญศักดิ์ทัดซาวนะครับผมหรือท่านไหนนะครับผมที่จะขายเครื่องเสียงนะครับผมเป็นชิ้นหรือเป็นชุดนะครับผมอยู่จังหวัดไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมว่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งหรือท่านไหนจะขายหรือจะแลกตีเทิร์นก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมไว้เจอกันอีกอ่า ไลฟ์สดหน้านะครับผมฝากกดติดตามไว้นะครับผมกับนรัญศักดิ์ทัดซาวนะครับผมก็ฝากไว้กันอีกอ่าแค่นี้นะครับผมก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับผมห้ามเจ็บห้ามจนห้ามมีโรคนะครับผมไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม